สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มาพบกันที่ช่องยับแน่สล็อตอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ วันนี้นะครับทุกคนเรามาพบกับเกม Super Golf Drive นะท่านผู้ชมนะ วันนี้นะครับเรามาในทุนกันที่700 บาทไล่ bet 3นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาปั่นกันเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้นะครับทุกคนนะใครที่ผ่านมาแล้วนะครับทุกคนนะก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะจ๊ะส่วนคำเตือนคลิปนี้นะท่านผู้ชมนะน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีช่องเราไม่แนะนำให้ทำตามอย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมจ๋า มาปั่นกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ ก็เกมนี้เป็นเกมที่เราซ้ำมาจากเมื่อวานนะท่านผู้ชมนะ อะไรมานะเจ เคขึ้นมา ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ สวย เจดันมา ขี่ขึ้นมาแล้วดอกนี้ เดี๋ยวเรามาปรับออโต้หมุนกันนะท่านผู้ชมนะจ๊ะพี่จ๋า เราจะเมาท์มอยเรื่องอะไรดี คืออยากไปวันไหลพัทยามากทุกคนพัทยาเป็นอะไรที่สนุกมาก จริงๆนะทุกคน พัทยาเป็นอะไรที่สนุกมากคือ I love พัทยามากคน คืออยากให้ทุกคนไปนะใครที่ยังไม่เคยไปคือว่า number one เลยนะทุกคนจริงๆ แต่ก็เที่ยวอย่างระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะอุบัติเหตุอะไรนะท่านผู้ชมนะ มาอยู่ที่ออโต้23หมุน แม่ยิงเมืองกรุงมาปะมาปงน้องเวียงเชียงใหม่ ห้ามว่าต่อฉันด้วยเพราะฉันร้องเพลงไม่ค่อยเก่งนะทุกคน ยังไม่มาอยู่นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราปรับเป็นออโต้นะไป ออโต้ดันตกนะ เล่นเอาชิวแล้ววันเนี้ย ว่ากำไรเกมนี้เข้า 7,000 ก็เลย อันนี้ไปนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่มา เอาหมดแล้ว จึงเลยไม่เข้าสักดอก เอามาครึ่งกระดาน ไฟติง คูณ6หน้าลูกกอล์ฟเข้ามาดอกหนึ่ง460 86 บาทอ่ะรางวัลก้อนโตก้อนแรก จะไปที่เงินรางวัล super mega ที่494บาท40สตางค์นะท่านผู้ชมนะ มาซัมออโต้หมุนอีก50หมุนนะท่านผู้ชมนะ เอามาละ คูณเข้าคูณ6อ่ะ เงินรางวัล super mega ที่919บาท95สตางค์ รอยอดเริ่มพุ่งแล้วนะท่านผู้ชมนะ ยอดเริ่มพุ่งเร็วนะท่านผู้ชมนะ เริ่มมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ อ่ะก้อนโตซ้ำมาอีกดอกนะท่านผู้ชม ไปจ้ะพี่จ๋า96บาท60สตางค์10เอามา เข้าคูณ5จัดไป นาเอ สวยเลย63บาท63อ่ะรางวัลเริ่มมานะเพราะเขาออโต้รอบ2นะท่านผู้ชมนะ นาเอขึ้นมาซีกซ้ายคูณ7 56บาท70ยังมีอะไรเข้าวายมาดอกนี้ตกไหมยังไม่ตกนะเงินรางวัลก็ต้องมาซ้ำอีกแล้วท่านผู้ชมจ๋า66บาท75สตางค์นะท่านผู้ชมนะ สวย คูณ6เงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอีกแล้วท่านผู้ชมนะ สวยเลยจ้ะพี่จ๋า ฉ่ำโกลมมาก เงินรางวัล super mega ที่288บาท75สตางค์นะท่านผู้ชมนะ กำไรเราเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราหยุดเทอร์โบแล้วปั่นเป็นปกตินะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราหยุดปั่นเทอร์โบนะ scatter อ่ะ เข้าไปที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ สุดๆมา scatter เข้า10หมุน สวย เจอขึ้นมา ไฟติง เข้าที่หน้าคูณ6หยุดหน้าเค สวย10มา คิวมา ลูกกอล์ฟเข้าคูณ68ยังมีไหลหรือเปล่าทุกคน เข้าอีกแล้วนะเมื่อวานแตกไป 7,000 วันนี้เข้ามา 2,000 ใครที่สนใจนะท่านผู้ชมนะลิงก์เราปักหมุดไปด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ เข้าไปเล่นกันได้เลยอ่ะ มือโดนออโต้มาเดี๋ยวเรามากดมือดีกว่านะท่านผู้ชมนะ ไป คุณนา10ลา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  เจมา ไฟติ้ง เคขึ้นมาคูณ3มาขอก้อนตัวสกอนเราจะไปแล้วท่านผู้ชมนะ ขอก้อนตัวสกอนเราจะไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไป ไปยังไง เรายังเล่น bet 3อยู่นะท่านผู้ชมนะวันนี้ไล่ bet เดียวตายตัวเลยนะท่านผู้ชมนะ <coughs> พักไปพักมาจะคอแห้งแล้ว10อ่ะ ไหลไฟติงไม่ไหลนะ มาเดี๋ยวขอปรับ bet ก่อนนะผู้ชมช่วงสุดท้ายขอปรับเป็น bet 10แล้วกัน กำไรเริ่มมาละอ่ะไป ยังไงโว้ยยังไง นาเอขึ้นมาครับท่านผู้ชม ไฟติงอ่ะ เข้าคูณ3ตกหน้าเจยังมีไหลครึ่งหน้า หน้า10ไม่มานะท่านผู้ชมนะ หน้า10ไม่มานะท่านผู้ชมนะ หน้า10ไม่มานะท่านผู้ชม หาย เจมาแล้ว เอามาเทอร์โบอีกรอบหนึ่ง เพื่อความรวดเร็วนะท่านผู้ชมนะ เวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด ไปเคมา ไป จัดไป อีกรอบหนึ่ง สวย เจมา ขึ้นดอกนี้ไฟติง นะ10คูณ3โอ้โห โอ้โหพระเจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จ ไปครับท่านผู้ชมเอาอีกเหรออีกดิอีกดิอีกดิ มา วายขึ้นมาด้วยดอกนี้ นะ10โอ้โห scatter scatter มาหรือเปล่านะ อ่ะเรียบร้อยเข้า scatter ตัวคูณมาเข้าคูณ3อีกต่างหาก มาเราปั่น scatter กันก่อนนะท่านผู้ชมนะ10หมุนนะท่านผู้ชมนะ วันเจี๊ยบ สวย ไฟติง สวย นาเคมา อ่ะคีเงินรางวัลรวม โอเค เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะเราก็ต้องขอจบคลิปกันแล้วนะท่านผู้ชมนะไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีกิจกรรมดีๆใหม่ๆเราเจอกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนครับบ๊ายบาย